คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็มาอยู่กับ p a m a t i c Pay นะ อยู่กับ Candy อะไร Candy Village นะท่านผู้ชมครับเกมใหม่นะกับค่าย p a m a t i c Pay เอาล่ะวันนี้ครับมาน่าจะเป็นเหมือนแนวเกมSweet Bonanza นะเกมนี้นะ
Okay.
สำหรับ scatter เป็นรูปหยินหยางนะท่านผู้ชมครับกับ สัญลักษณ์สูงสัญลักษณ์ต่ำนะสัญลักษณ์สูงเป็นหัวใจนะ อ๋อรอบนี้สัญลักษณ์ต่ำนะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์สูงแทนนะท่านผู้ชมครับ เอาล่ะด้านในคุณลักษณะของ Temple มีอะไรกันบ้างเอ่ย การันตีได้เรื่อยๆนี่คืออะไร <laughs> โอเคมีคูณ100ด้วยว่ะท่านผู้ชมครับ multiplier นะ เหมือนกันแน่นอนนะ bet สูงสุดอยู่ที่ 3,750 บาทนะท่านผู้ชมครับ เอาล่ะเรามาเปิด feature กันดีกว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อ feature นะเปิดรับ feature คูณ2ก่อนแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบด้วย วันนี้เรามาเล่นกับเกมใหม่นะ เริ่มลุยกันเลยดีกว่า เอาล่ะก็ bet ขั้นต่ำ10 บาทนะแต่เราเพิ่ม feature ไปมันก็บวกอีก 2.5 นะท่านผู้ชมครับ ก็มาดูกันว่า โอเคหรือเปล่านะมีน้ำเต้าด้วยเว้ย น้ำเต้าหล่นมา โอ้ ก็ scatter น่าจะ3ตัวขึ้นไปนะท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะ เขาเรียกว่าลูกชิ้นทอดเหรอ ลูกชิ้นเสียบไม้นะใช่ป่าวะ ลองหาดูนะท่านผู้ชมครับนะก็สัก400แล้วกันถ้าสมมติ free spin หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ scatter ไม่เข้านะท่านผู้ชมนะเราจะซื้อ feature กันแหละ ดูกันฮะท่านผู้ชมอ๋อขาด1ตัวเท่ากับ scatter ต้อง4ตัวเท่านั้นเหรอเนี่ยเชี่ย คือกลายเป็นว่ามันเหมือน Sweet Bonanza นะแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบสัญลักษณ์นะท่านผู้ชมครับนะ เอาล่ะ ไหลมาไหม ต้องไหลแล้วล่ะหล่นมาโอ้ขาดตัวเดียวฮะท่านผู้ชมนะ หยินหยาง โบนัสเราเป็นหยินหยางนะท่านผู้ชมครับนะ สัญลักษณ์นี้มีทั้งขาวทั้งดำ แต่เราจะได้เงินหรือเปล่านี่ถ้าเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมครับนะ มา ซาลาเปาครับ เจ๋งโย ไหนไปอีหนู น้ำเต้ามา16 บาท แล้ว โอ้ขาดอันเดียวครับ ไม้เสียบลูกชิ้น โอ้จะได้ไหมเนี่ย scatter ครับ โอ้โหยากกว่าท่านผู้ชมครับนะ ปั่นหาก็จะปั่นนานหน่อยนะสำหรับการหา scatter แบบเนี้ย เอาหน่อยเอาหน่อย หล่นลงมา อุ้ยน้ำเต้าอ่ะท่านผู้ชมครับ เสียดายเว้ย จะ200สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เข้าหน่อยดิ ขาด2ตัวโอ้โห ตึดึง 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 มาไปต่อครับ เฮ้ยอุ้ยเฮียท่านผู้ชมครับไหลยาวเลยว่ะ เฮ้ยขาดอีกอู้ขาดอีกตัวเดียวเฮ้ยคือมันไม่หล่นลงมาวะ น้ำเต้ามา โอ้หลามตัดไม่ลงครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ เชี่ยแม่ง ไหลมาเรื่อยๆเลยว่ะท่านผู้ชมครับแล้วหล่นมาไหม ไม่หล่นว่ะ ใครซื้อแม่งเลยกันท่านผู้ชมครับเนอะ นานเหลือเกินว่ะ ไม่ได้สักทีนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาลองซื้อ300 บาทนะมา10 free spin ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันเอาละสำหรับ10 free spin ไม้แรกนะท่านผู้ชม ดูกันคูณ10มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตูม12 บาท เฮ้ย คูณ25ด้วยแล้วขอไหล ไหลหน่อย ไหลไป Nice ได้มาที่175 บาทซุปเปอร์ครับท่านผู้ชมครับ แล้วบวกอีก5 free spin ครับท่านผู้ชม ตัวคูณหล่นไหม ตัวคูณไม่หล่นครับ คูณ12หล่นลงมาแทนและตัวคูณหล่นไหมไม่หล่นครับน้ำเต้ามาหน่อย ซาลาเปา10 บาทแล้วตัวคูณน่ะ ตัวคูณน้ำเต้า ตัวคูณ โอ้โหตัวคูณไม่มาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเขาขาดอีกหนึ่งเอง Candy Village เอาหน่อยเหล็ก4ไม้ อีก4ไม้เฮ้ย4ไม้เท่านั้นคูณ8นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหคูณ25มาไหลมาซาลาเปา เฮ้ยคูณ50ท่านผู้ชมเฮ้ยไหลไหลไหล โอ้โหดำนี่เอ้ยแล้วคูณ75ครับท่านผู้ชม โอ้ sensational ครับ663 บาท คูณ20ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มอีกนี่ฮะรออะไรครับไม้ที่2มา เอามาดูกันนะท่านผู้ชมครับว่าจะได้หรือเปล่า ไม้นี้ครับมาดูกันเอาล่ะเริ่มรันแล้ว มาไหมคูณ25มาน้ำเต้ามาสวย ดอก โอ้ได้แค่นี้ครับและขาดอีกหนึ่งเองนะ430 บาทครับโอ้ยซูเปอร์ฮะท่านผู้ชม ไหลมา คูณ8ครับแล้วไปต่อได้ครับ ไปต่อดิไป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  ไปไป331 บาทครับตอนนี้ ขาดอีก9 บาทเราได้กำไรแล้วท่านผู้ชมครับที่เหลือคือได้กำไรแล้วมาดูกันครับเหลืออีก3ไม้3ไม้นี้ โอ้คูณ15ด้วยท่านผู้ชมครับแล้ว ไม้สุดท้ายครับ โอ้โห ได้เท่านี้ว่ะท่านผู้ชมครับ แม่งเอ้ยขออีกรอบนะท่านผู้ชมครับเนอะปัดเศษกันไปมาดูกัน มาดูกันครับไม้ที่3ครับ800 บาทสำหรับซื้อ free spin รอบนี้ มาไหลมาและซาลาเปามาตัวคูณมาลูกพีชมา ตัวคูณ โอ้โหตัวคูณไม่มาครับ23 บาทด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมครับแล้ว คูณ5มาแทนครับ46 บาท ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย คูณ10ครับโอ้โหเฮียไหลต่อไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ น้ำเต้ามา โอ้โหน้ำเต้ากับไอ้ 40 บาทเองว่ะท่านผู้ชม ซาลาเปาสวยตัวคูณ ตัวคูณหล่นลงมาหน่อยตัวคูณครับซาลาเปามา ซาลาเปาโอ้โหยี่คูณ10เองว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่คูณ50มา ไหลไปไหลไป โอ้โหคูณ50มาท่านผู้ชม360 บาท แม่งเอ้ยตัวคูณหล่นมาด้วยแล้วสุดท้ายครับ โอ้โหสุดท้ายไม้สุดท้ายด้วย ลดทีละนิดว่ะ แม่งเอ้ยขอ600ครับปัดเศษไปปัดเศษไปนะท่านผู้ชมครับนะถ้าไม่ได้จริงๆก็ลาจากครับท่านผู้ชม เอาล่ะมาดูกันรอบสุดท้ายจริงๆแล้ว เอาละเว้ย candy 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 ผมว่า เลสแตกนี่น่าจะเยอะกว่า Sweet Bonanza นะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้นะผมหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่คือตัวคูณมันหล่นมาบ่อยมากอะ คูณ10ไหลมารอบนี้เชี่ยคูณ25ท่านผู้ชม แล้ว ไม้นี้ยังไงพีทมา ไปต่อดีไปต่อ ยังดีฮะท่านผู้ชมครับคูณเท่าไหร่เอ่ย23ครับ269เมกาครับท่านผู้ชม คูณ10ไหลมารอบนี้ สวย
Okay.
เลมอนตัวคูณหล่นออกมา คูณ10ก็ยังดีครับ150 บาทครับ ถือว่ายังได้ครับท่านผู้ชมครับเหลืออีก2ไม้แล้วคูณ10มา เฮ้ยซาลาเปาโอ้โหเฮ้ยคูณ25 75 บาทครับท่านผู้ชม และไม้สุดท้าย โอ้โห ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้อะไรว่ะท่านผู้ชมครับนะ แม่งวนๆไปๆวนๆมันมา เอาเป็นว่าสำหรับ Candy Village ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ แต่สำหรับผมการันตีนะ ก็ ตัว multiplier หล่นแน่นอน หล่นเยอะกว่า Sweet Bonanza นะท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้ แต่สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับผมนะท่านผู้ชมครับ